นะ
ลุง
สวัสดี
สวัสดีครับ อันนี้มี ใบนี้เป็นใบที่จะส่งลูกค้าก็เลยมาถ่ายกับลุงลุงกำลังทำอะไรอยู่ลุงโชว์ดิ
ทำหมวก
หมวกหนังอยากได้เปล่า
อยากได้ก็ ยังไม่อยากทำให้ใคร
ลุ งขายเท่าไหร่แล้วถ้าลุงจะทำอ่ะวางหนึ่งก่อนดีวะ
ไอ้พูดตามตรงเลยนะหมวกมันไม่เคยทำนะจะบอกให้
เดี๋ยวให้ดูทรงให้เขาดูทรงก่อน อันนี้ในลุงทำหมวกเป็นแนวแบบ เดี๋ยวต้องบัง
โอ้แนวไอ้หมวกเขาเรียกหมวกไอ้
หมวกอะไรวะ นักสืบเหรอ
หมวกติงลี่
ติงลี่เหรอเป็นหนังจีนนะ
ยังไม่เสร็จ
อันนี้ยังไม่เสร็จนี่ยังไม่เสร็จยังไม่ทำซับในยังไม่ทำอะไรนะให้ดูทรงเฉยๆเดี๋ยวผมใส่ให้ดูใส่ได้ไหมลุง
ใส่ได้
อะไรได้นะให้ดูลง
โอ้โหคนหล่อใส่ยิ่งหล่อ
ไม่กล้าใส่แรงอ่ะกลัวมันแบบเสียทรง
ไม่เสียหรอก
ใส่แบบเบาๆไว้ก่อน
ใส่ไปเถอะยิ่งใส่ยิ่งหล่อแล้วคนหล่อ
เดี๋ยวกูวางของก่อน โอ้ นะ
ทำหมวก ให้เจ้าของใส่
ก็ ไม่น่าแพงนะถ้าเปรียบเทียบกับหนังแท้กับเจ้าอื่นนะลุงทำเองนะถ้าอยากได้ก็ลองเม้นใต้คลิปหน่อยว่าอยากได้เปล่าถ้าอยากได้เดี๋ยวจะ ให้ลุงทำ
แกะแบบน่ะไม่เคยทำ
แต่ถ้าใครอยากได้ก็ทักมา
เออ
มีหลายใบนะที่เพิ่งเสร็จแล้วก็ส่งไปแล้วนะถ่ายคลิปไม่ทันเพราะมันด้วยความรีบของลุงนะแล้วก็
แบบใหม่ก็
ความรีบของผมด้วย
มีแบบใหม่เดี๋ยวจะทำให้ดู
มาให้ดูก่อนว่าอันนี้เดี๋ยวจะเป็นตัวที่จะไปส่งให้ลูกค้าของวันนี้อีกหลายๆใบนะถ้าผมมาถ่ายทันผมก็จะถ่ายให้ดูอีก
เพราะว่าทำใบต่อใบแล้วก็ส่งไป ไม่ได้
นะอย่างที่บอกนะถ้าสมมติใครอยากได้
กำ
ก็
สองวัน
ตอนนี้เหลืออัปเดตให้เขาฟังหน่อยว่าตอนนี้เราเหลือหนังกี่แบบ
เสีย
ให้เขาดูก่อนตอนนี้เหลือหนังออยน้ำมันเนี่ยสองสีคือสีโอติงเงา กับสีน้ำตาลอ่อนเป็นสีแทนออกกาแฟ
ถ้าสีนั่นน่ะรอ
นะ มีสองสีตอนนี้นะตอนนี้เหลือสองสีออย
ถ้าสีขี้ม้าน่ะรอ
สีที่มารอวันจันทร์สั่ง
วันจันทร์จะสั่งก็อีก
จันนี้
อาทิตย์หน้ามา
อาทิตย์หน้ามาส่วนอันนี้เป็นหนัง CCO หนังสีส้มเงาซึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้
ได้หลาย
ได้สัก
สองใบได้
สองใบ
ถ้าใบกระเป๋าใหญ่ได้
ลุงแนะนำหน่อยว่ากระเป๋าสีเนี้ยควรทำเป็นทรงอะไรดี
ทรงสะพายก็ได้คาดเอวก็ได้แต่คนชอบ
ที่ สะพายข้างแบบที่ลุงเคยทำได้ใช่ไหม
ขายไป
อันนี้เคย
อันนี้ก็ได้ทำอันนี้ก็ได้
แล้วแต่คนชอบนะอันนี้เป็นส้มเงาเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆว่าส้มเงาเป็นยังไง
มันจะลงแว็กเยอะ
ลงแว็กเยอะส้มเงา
อันนี้เวลามันจะเงามันลงแว็กเยอะ
โอเค มันจะเป็นถ้าสังเกตดูมันจะเป็นเงาแล้วก็จะมีลายหนังอยู่ แต่ไม่ใช่ลายหนังช้างนะหนังช้างเป็นอีกแบบหนึ่ง โอเค ส่วนสีดำนี่น่าจะได้สักใบเดียวได้ไหมไม่เกินนี้ได้ใบเดียวแน่นอน
ได้คาดเอว
ให้ดูใช่ มันก็จะออกดำๆแบบนี้
มันเป็นไอ้นี่งานแฟชั่น
อันนี้หนังแฟชั่น หนังแฟชั่นข้างหลังก็จะเป็นแบบ นี้แต่ไม่ต้องห่วงอันนี้ไม่เห็นแน่นอนเดี๋ยวเราติดใส่ซับในอยู่แล้ว โอเค ก็ โอเควันนี้ไม่เท่านี้ไปผมไปแล้วลุงสวัสดีครับ